เว้าพื้นยายยิ้มเนาะ ข่อยก็สิเว้าต่อซะดอก บ่สร้างคักสร้างแหน่
มันสิสร้างคักสร้างแหน่แท้เดี๋ยวนี้
เอ้า สร้างความเห็นแก่ตัวนำเล่าแล้ว คนอีหยัง เห็นแก่ตัวอาศัยก็บ่ได้
ป้านั่นสมออ๋อม
อู้ มื้อนั่นเนาะ ข่อยเมืองกำลังเมืองซีรีส์อยู่หั่นนะ เมืองอุ้ยม่วนกับม่วนมันเถาะ เน็ตข่อยหมุนอยู่ติวติวอยู่
เอ้า เน็ตหมุนสิไปเกี่ยวหยังกับยายยิ้มฮะ
สิบ่เกี่ยวจังได เราเปลี่ยนรหัส Wi-Fi บ่บอกข่อยจักเม็ด
คักเนาะ ค่า Wi-Fi กระจายซอยอยู่
ข่อยร้อยใส่
ฮะ ร้อยไส้ สำคัญเนาะโต ออม ซอยน่ะแหมเขาเจ้าเปิดร้านอาหารใหม่
อืม บ่
อืม
โอ้ข่อยบ่ทันเห็นนี่ค่ะข่อยบ่ทันแวะแวะไป
โอ้เกิดผ่านไปมือนั้นน้ำจิ้ม ซีฟู้ด กุ้งเผาปลาเผาหอมห่วยห่วยไหม
โอ้
อืมพาเกิดไปเนี่ยเป็นหยัง
โอ้ยอยากก็เสียสิยากข่อยสิพาไปดอก
อีหลีบ่
เออ
อืมเอ๋ว่าแล้วถ้าเอื้อยอยากโตก็ต้องพาเอื้อยไป
อืม
ตัวใจเด้อ
โอ้ย ข่อยพาไปซื่อๆเจ้าอยากเจ้าก็จ่ายตัว โอ้ย ออมผักขี้เหล็กกันหน้ามื้อนี้ เก็บผักขี้เหล็กไปออม เงินผู้ใดนี่ โอ้ยมื้อนั้นก็คือเมืองไว้ก็คืองามอยู่มันผู้ใดมาเด็ดไปก่อน เอ้า แต่ว่าก็ยังยังอยู่ดอกว่า
ออม
โอ้ย ไม่ยังเลยอ่ะ
ไปจังไหนก็เดี๋ยวนี้ มาหายามนั้นคือบ่เห็นอยู่เฮือนอยู่ซานจักเทื่อ
โอ้ย ข่อยมาแต่อัน เฮือนต่อมาแต่ ต่างจังหวัดตัว ไม่ยังล่ะ
ว่าสิถามว่า เงินน่ะยามใดสิใช้
เอ้า ข้อยก็ใส่ละเด้
ใช้ตั้งแต่มื้อใดใช้ตอนใด มึงประสาทซั่นบ่
เอ้า
คือจังว่าทันได้เงินจักเทื่ออยู่
ก็จ่ายตั้งแต่มื้อเจ้าให้พุ่นเด้ ใส่ค่าเลขค่าน้ำค่าไฟ ใส่เบิดตั้งแต่มื้อแรกพุ่นเด้
เอื้อยบ่ได้หมายความว่าจังซั่นเอื้อยหมายความว่าเงินที่โตยืมเอื้อยไปน่ะมื้อใดโตสิใช้เอื้อยคืน
อู้ย เจ้าหันเว้าบ่ฮู้เรื่อง ข่อยก็เว้าถูกแล้วเด้ล่ะ
และตกลงเงินน่ะมื้อใดสิใช้คืน
มื้อนี้บ่ทันได้มีดอก วันที่หนึ่งพู้นถูกเลขพุ่นจังมาเอาเด้อ
ว้าย
ช่วงใดช่วงดี มีสิให้ตัวเดี๋ยวนี้ ช่วงดูก็ดอ